เป็นการแสดงชุดมวยไทยโบราณ จากสถาบันการพลศึกษา วิทยาเขตมหาสารคาม อำนวยการโดยรองอธิการบดีปรีชาวัฒน์เรืองขวัญดี เป็นชุดมวยไทยโบราณนะครับที่ได้รับรางวัล ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารในปีพ.ศ. 2553 คุณอัจฉริยะรำเดชนะครับ ได้นำไปโชว์ที่ World Expo 2010 ณ มหานครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ไทยเทสแฟร์ 2010 ณ มหานครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน Hero Legend ชิงแชมป์สุดยอดศิลปะการต่อสู้โลก 2011 ณ เมืองหูหนานประเทศจีน ท่ามกลางสายตาผู้ชมจากทั่วโลก คุณอัจฉริยะรำเดช ได้ตั้งชื่อชุดการแสดงนี้ว่า แอคชั่นมวยไทย นักแสดงของเรานะครับประกอบด้วยอาจารย์ suthipongse ภูเก้าแก้ว คณะศิลปศาสตร์สถาบันการศึกษาวิทยาเขตมหาสารคาม นายจักริดคำดี นายจักรภพคำดีนักศึกษาชั้นปีที่2คณะศึกษาศาสตร์นะครับ นี่เป็นการแสดงอันสวยสดงดงามและทรงพลานุภาพเป็นอย่างยิ่ง ในชุดมวยไทยโบราณ จากสถาบันการศึกษาวิทยาเขตมหาสารคาม ในชื่อชุดการแสดงนี้ว่าแอคชั่นมวยไทย เป็นความสวยงามผสมผสานกับความแข็งแกร่งอย่างลงตัวนะครับ โดยมีท่านอาจารย์suthipongse ภูเก้าแก้ว และนักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะศึกษาศาสตร์อีก 2 ท่าน ร่วมแสดงในโชว์ชุดนี้นะครับ ในชื่อว่าแอคชั่นมวยไทย ซึ่งหลังจากที่โชว์วันนี้แล้ว ก็จะเตรียมตัวครับไปโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ชุดแอคชั่นมวยไทยนี้ ที่เบอร์ลินประเทศเยอรมันครับในเดือนมีนาคมนี้ต่อไปนะครับ ชุดการแสดงครับแอคชั่นมวยไทยนะครับ